สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ร้อนที่สุดของการเมืองไทยในตอนนี้ เลือกตั้ง 69 เพราะเหลือเวลาอีกไม่ถึงสัปดาห์ เราก็จะถึงวันชี้ชะตา 8 กุมภาพันธ์แล้ว คำถามคือ ตอนนี้คุณตัดสินใจหรือยังว่าจะเลือกใคร แต่ช้าก่อนครับ รอบนี้ไม่ได้สู้กันที่นโยบายสวยหรูอย่างเดียว แต่สู้กันที่สงครามความรู้สึกแบบเต็มๆ 3 แบบที่ชัดมากๆ บางคนเลือกด้วยความหวัง อยากเปลี่ยนประเทศให้หลุดจากโครงสร้างเดิม บางคนเลือกด้วยความกลัว อยากได้ความสงบ อยากได้ความมั่นคง ไม่อยากให้บ้านเมืองวุ่นวาย และอีกหลายคนเลือกด้วยความหิว คือปากท้องต้องมาก่อน รายได้ต้องมา ชีวิตต้องดีขึ้นจริง วันนี้ผมจะพาไปส่องให้ลึกขึ้น ว่าในโค้งสุดท้ายนี้ 3 ค่ายใหญ่ สีส้ม สีน้ำเงิน และสีแดง เขางัดไม้ตายอะไรออกมาเล่นกันบ้าง และใครมีโอกาสเข้าวินมากที่สุด ในสนามที่ไม่ได้ตัดสินด้วยเหตุผลอย่างเดียว แต่วัดกันด้วยความรู้สึกของคนทั้งประเทศ เริ่มจากสีส้มพรรคประชาชน ภาพรวมต้องบอกว่ายังเป็นค่ายที่ทำคะแนนนำในกลุ่มคนรุ่นใหม่ Gen Z และ Gen Y รวมถึงคนเมืองจำนวนไม่น้อย จุดแข็งของสีส้มไม่ใช่แค่รายละเอียดนโยบาย แต่คือเรื่องเล่าที่เขาปักธงมาตลอด ว่าประเทศนี้ติดลมเพราะโครงสร้างเก่า และต้องมีใครสักคนกล้าชนเพื่อให้มันขยับจริง ๆ แม่ทัพหน้ารอบนี้คือณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิขณะที่คุณพิธาก็ยังมีบทบาทเหมือนตัวเร่งกระแส เดินสายปลุกอารมณ์คนดูให้รู้สึกอยากลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง ในวันที่หลายคนยังรู้สึกว่าเสียงของตัวเองเคยถูกทำให้เบาลง แต่โค้งสุดท้ายของสีส้มก็ไม่ได้เดินเกมสวยๆอย่างเดียว เพราะแรงกดดันมันหนัก ทั้งความเสี่ยงจากคดี ทั้งถูกโจมตีเรื่องความมั่นคง และบรรยากาศสถานการณ์ชายแดน ที่ทำให้คำว่าปฏิรูป ถูกบางฝ่ายพยายามเอาไปผูกกับคำว่าเสี่ยง และเมื่อเกมเดินมาถึงปลายทาง ยุทธศาสตร์ที่สีส้มเลือกใช้จึงชัดมาก คือการเร่งอารมณ์ความหวัง ให้แรงพอจะชนะอารมณ์ความกลัวของสังคม ไม้ตายแรกของสีส้มคือการย้ำคำเดียวเลยว่าต้องชนะให้ขาด ไม่ใช่แค่ชนะเฉยๆ แต่ต้องชนะระดับแลนด์สไลด์ เพื่อปิดประตูเกมหลังเลือกตั้ง สีส้มพยายามสื่อสารกับคนว่าถ้าชนะไม่ขาด เกมหลังบ้านจะเปิดช่องให้เกิดการต่อรอง การรวมขั้วหรือการใช้กลไกต่างๆ มายื้อ มาขวาง มาทำให้เสียงของประชาชนไม่เป็นผลเต็มที่ พูดให้ชาวบ้านเข้าใจง่าย ๆ ก็คือ เขากำลังชวนคนคิดว่าบัตรเลือกตั้งใบเดียว ไม่ได้เป็นแค่การเลือกพรรคแต่เป็นการปกป้องตัวเองไม่ให้เสียงตัวเองถูกทำให้ไร้น้ำหนัก ไม้ตายที่ 2 คือการขยี้แผลนิติสงคราม สีส้มกำลังเปลี่ยนวิกฤตทางกฎหมายให้กลายเป็นพลังความเห็นใจ ใช้วิธีเล่าเรื่องแบบคนถูกกระทำเพราะยุทธศาสตร์แบบนี้ในโค้งสุดท้ายมันได้ผลมาก มันไปแตะความรู้สึกพื้นฐานของคนเลยคือความไม่ยุติธรรม สีส้มพยายามย้ายประเด็นจากคำถามว่าพรรคกำลังเจอคดีอะไร ไปเป็นคำถามว่าเสียงของประชาชนกำลังถูกท้าทายหรือเปล่า ถ้าเขาล้มวันนี้ก็เท่ากับความหวังของคนจำนวนหนึ่งล้มไปด้วย แล้วสุดท้ายมันจะไปจบที่การปลุกให้คนออกมาโหวตเพื่อปกป้องเจตจำนงของตัวเอง ไม้ตายที่ 3 คือการยืนยันธงเปลี่ยนโครงสร้างแบบไม่ถอย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญหรือปฏิรูปกองทัพ เพราะนี่คือสินค้าหลักที่ทำให้คนจำได้ทันทีว่าสีส้มขายอะไร ในช่วงปลายเกม สีส้มเลยไม่สามารถถอยเพื่อเอาใจคนกลางมากเกินไปได้ เพราะถ้าถอยก็เท่ากับเสียแกนหลักของตัวเอง และยิ่งคู่แข่งกำลังเล่นเกมความมั่นคง สีส้มยิ่งต้องทำให้คนเห็นว่าความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ใช่ความกลัว แต่คือระบบรัฐที่ตรวจสอบได้ ลดวงจรอำนาจเดิมๆที่ทำให้ประเทศติดที่ ทีนี้มาดูจุดตายของสีส้มกันตรงๆเลยนะครับ จุดเสี่ยงที่สุดคืออาจเสียคะแนนจากกลุ่มไทยเฉย คนที่ไม่ได้อินการเมืองมาก แต่สนใจความสงบของชีวิตประจำวัน และถ้าบรรยากาศชายแดนทำให้คนรู้สึกไม่มั่นคง คนกลุ่มนี้มีโอกาสเอาความปลอดภัยไว้ก่อน แล้วเทไปหาพรรคที่สื่อสารเรื่องความมั่นคงได้หนักแน่นกว่า นี่คือโจทย์ยากของสีส้มในโค้งสุดท้าย ต้องทำให้คนรู้สึกว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ความเสี่ยง แต่เป็นทางออกระยะยาว และนอกจากไทยเฉย อีกจุดที่น่ากังวลพอๆกันคือ ความเหนื่อยล้าทางการเมืองของคนรุ่นใหม่บางส่วน หรือที่เรียกกันว่า political fatigue คือคนที่เคยอินมาก เคยโกรธ เคยหวัง แต่พอโดนข่าวคดี โดนแรงกดดันซ้ำๆ ก็เริ่มถอ เริ่มคิดว่าเลือกไปก็โดนยุบ โดนสกัดอยู่ดี สุดท้ายอาจไม่ออกมาเลือกตั้งจริง หรือบางคนประชดระบบด้วยการกาให้เป็นบัตรเสีย ซึ่งถ้าเกิดขึ้นเยอะๆ มันจะเป็นความเสี่ยงสำคัญของสีส้มในปลายเกมไม่แพ้เรื่องความมั่นคงเลย ต่อมาคือสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทย ถ้าสีส้มขายความหวัง สีน้ำเงินกำลังขายความมั่นใจแบบคนละอารมณ์เลย คือทำให้คนรู้สึกว่ามีคนคุมเกมได้ มีคนเอาอยู่ และประเทศไม่วุ่นวาย ผู้นำทัพคืออนุทิน ชาญวีรกูล ในภาพบทบาทนายกหรือรักษาการที่ได้แสงสปอตไลท์ตลอดเวลา ยิ่งช่วงที่สถานการณ์ชายแดนเป็นข่าว สีน้ำเงินยิ่งได้เล่นบทผู้นำที่เด็ดขาดแบบไม่ต้องสร้างฉากเอง เพราะฉากมันมาอยู่แล้ว และสิ่งนี้ไปถูกใจกลุ่มอนุรักษ์นิยมจำนวนมาก รวมถึงคนที่เคยเลือกพรรคลุงลุงมาก่อนด้วย เพราะคนกลุ่มนี้ต้องการความแน่นอนในช่วงที่ประเทศรู้สึกสั่นๆ
ไม้ตายแรกของสีน้ำเงินคือเกมชาตินิยม พูดง่ายๆ คือปลุกความรู้สึกเราต้องยืนข้างประเทศ ชูคำอย่างปกป้องดินแดน รักษาอธิปไตย พูดแล้วทำ ดูแลความปลอดภัยของชาติ ยุทธศาสตร์นี้สื่อสารง่ายมาก ไม่ต้องอธิบายรายละเอียดเชิงเทคนิค คนฟังแล้วเข้าใจทันที และในสังคมที่มีความกังวลสะสมสูง มันยิ่งได้ผล เพราะมันทำให้คนลังเลคิดว่าถ้าไม่อยากเสี่ยง ก็เลือกคนที่ดูคุมสถานการณ์ได้ ไม้ตายที่ 2 คือบ้านใหญ่โมเดล ซึ่งเป็นจุดที่สีน้ำเงินแข็งกว่าใครหลายพรรค เครื่องจักรภาคสนามของเขาคือเครือข่ายสสพื้นที่ ทีมงานท้องถิ่น ผู้นำชุมชน การเคาะประตูบ้าน การเดินเข้าหาชาวบ้านแบบตัวต่อตัว เกมแบบนี้ไม่หวังพลังโซเชียลเท่าไหร่ แต่มันเก็บคะแนนจริงได้เงียบๆ และแน่นๆ โดยเฉพาะช่วงโค้งสุดท้ายที่การลงพื้นที่แบบหนักจริงจะส่งผลชัดที่สุด และที่สำคัญมันไม่ใช่แค่ลงพื้นที่เฉยๆ แต่มันคือระบบจัดตั้งที่แม่นยำทำให้คะแนนมักมาเป็นก้อน เป็นแพ็ค เป็นเครือข่าย ไม่กระจัดกระจายเหมือนคะแนนกระแสที่ดังบนโซเชียล แต่ไม่แน่นอนหน้าคูหา ไม้ตายที่ 3 คือการวางตำแหน่งเป็นทางเลือกที่ปลอดภัย สีน้ำเงินพยายามยืนตรงกลาง คุยได้กับทุกฝ่าย แต่ส่งสารชัดว่าเลือกภูมิใจไทย คือเลือกความสงบ ไม่วุ่นวาย ไม่แตกหัก ในยุคที่คนเบื่อการเมืองทะเลาะกัน นี่คือสินค้าที่ขายได้ดีมาก เพราะคนจำนวนหนึ่งไม่ได้อยากชนะอีกฝ่ายแบบสุดโต่ง แต่อยากให้ประเทศเดินต่อได้แบบไม่พัง แต่สีน้ำเงินก็มีจุดตายเหมือนกัน แผลที่ถูกพูดถึงเสมอคือภาพเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน และนโยบายกัญชาที่ในใจคนเมืองบางกลุ่มยังไม่จบ บางคนชอบ บางคนไม่เอา และเรื่องแบบนี้ในช่วงปลายเกม มันทำให้คนตัดสินใจด้วยอารมณ์ได้ง่าย ถ้าโดนขยายเป็นกระแสต้าน ก็อาจกระทบพื้นที่เมืองที่แข่งขันสูง สุดท้ายคือสีแดงพรรคเพื่อไทย ถ้าส้มคือความหวัง น้ำเงินคือความมั่นคง แดงพยายามยืนบนอารมณ์คลาสสิกที่สุดของการเมืองไทยคือปากท้อง แต่รอบนี้ต้องยอมรับว่าพรรคแดงอยู่ในสภาพที่ลำบากที่สุด เพราะโดนบีบจากสองด้านฐานเสียงประชาธิปไตยบางส่วนไหลไปส้ม ขณะที่ฐานเสียงรากหญ้าบางส่วนโดนน้ำเงินเจาะด้วยเครือข่ายพื้นที่ และภาพผู้นำที่เด็ดขาด และแคนดิเดตรอบนี้ก็เป็นยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ที่ถูกดันขึ้นมาหลังอุบัติเหตุทางการเมืองของแพทองธารทำให้โค้งสุดท้ายของเพื่อไทยไม่ใช่แค่การขอคะแนน แต่เป็นการกู้ศรัทธาว่าแบรนด์นี้ยังเป็นคำตอบอยู่จริง ไม้ตายแรกของเพื่อไทยคือเศรษฐกิจแบบคิดถึงอดีต หรือที่เรียกได้ว่า economic nostalgia คือขายความเชี่ยวชาญเรื่องเศรษฐกิจ ย้ำผลงานในอดีต ย้ำว่าถ้าอยากเห็นเงินหมุน การค้าขายดี ปากท้องดี ต้องเลือกทีมที่ทำเป็น และพูดให้เป็นภาษาชาวบ้านก็คือ ถวิลหาอดีตที่กินดีอยู่ดี หรือยุคทองของเงินในกระเป๋า ช่วงที่หลายคนรู้สึกว่าเศรษฐกิจมันจับต้องได้จริงทำมาค้าขึ้น มีรายได้พอเลี้ยงครอบครัว และต้องสัญญาให้ได้ว่าเงินในกระเป๋าจะจับต้องได้จริงและเร็ว เพื่อแก้เกมความเชื่อมั่นจากนโยบายที่เคยถูกตั้งคำถามมาก่อน ประเด็นสำคัญคือเพื่อไทยต้องทำให้คนเชื่อว่า ครั้งนี้ไม่ใช่แค่คำทูตหาเสียง แต่เป็นสิ่งที่ทำได้จริง ไม้ตายที่ 2 คือการขอโอกาสสู้ต่อและดึงคะแนนสงสารจากแฟนคลับเดิม โดยเฉพาะกลุ่มแดงที่ผูกพันกับแบรนด์นี้มานานพรรคพยายามสื่อสารว่าเราถูกบีบ ถูกกระทำและต้องการโอกาสกลับมาสานต่องาน เพื่อปลุกคนที่เคยรักแต่ตอนนี้เหนื่อย ให้ลุกจากบ้านไปใช้สิทธิ์เพราะปัญหาใหญ่ของเพื่อไทยรอบนี้ไม่ใช่ไม่มีคนรัก แต่คือคนรักบางส่วนลังเลจนไม่อยากออกไปเลือกตั้ง ไม้ตายที่ 3 คือการชวนให้โหวตแบบยุทธศาสตร์ หรือ strategic vote เพื่อไทยพยายามบอกว่าตัวเองคือคำตอบที่สมจริงที่สุดในการบริหารประเทศ บริหารเศรษฐกิจได้ ต่อรองได้ ตั้งรัฐบาลได้ ไม่ทำให้ประเทศแตกหัก เขาพยายามวางภาพว่าสีส้มอาจสุดโต่งเกินไปสำหรับการบริหารในโลกจริง ขณะที่สีน้ำเงินอาจพาประเทศไปสู่การเมืองแบบเดิม ส่วนเพื่อไทยคือทางสายกลางที่ทำงานเป็น และเดินหน้าประเทศต่อได้ แต่จุดตายของเพื่อไทยจนหนัก เพราะความเชื่อมั่นของคนบางส่วนลดลงจากประสบการณ์รัฐบาลข้ามขั้วครั้งก่อน แล้วเรื่องความไว้ใจนี่แหละครับ แก้ยากสุดในช่วงโค้งสุดท้าย อีกเรื่องคือภาพความแข็งแรงของผู้นำใหม่ ที่ยังไม่ติดแน่นเท่าคู่แข่งทำให้พรรคต้องใช้พลังแบรนด์เดิมช่วยแบก และใช้เรื่องเศรษฐกิจเป็นแกนหลักให้คนเชื่อว่า ถึงตัวบุคคลจะใหม่ แต่ทีมงานยังเป็นทีมที่ทำเป็นจริง ๆ ทีนี้ถ้ามองภาพรวมแบบคนดูมวย จะเห็นเลยว่า 3 พรรคกำลังชกคนละสไตล์ส้มชกด้วยความหวังผสมความรู้สึกไม่ยุติธรรมทำให้คนรู้สึกว่าต้องชนะให้ขาดเพื่อปกป้องเสียงตัวเอง สีน้ำเงินชกด้วยความกลัว ผสมความมั่นคงและความเด็ดขาดทำให้คนเชื่อว่าต้องมีคนคุมประเทศไม่ให้วุ่น ส่วนแดงชกด้วยปากท้อง ผสมความทรงจำและความผูกพัน ชวนคนกลับมาเลือกสิ่งที่เคยทำให้ชีวิตดีขึ้น และเกมจริงของโค้งสุดท้ายไม่ได้อยู่ที่ใครพูดเก่งที่สุด แต่อยู่ที่ใครคุมอารมณ์คนได้มากที่สุด ถ้าบรรยากาศประเทศเครียด คนจะหนีไปหาความมั่นคง ถ้าคนรู้สึกว่าเสียงกำลังถูกยื้อ ความหวังจะกลายเป็นพลังระเบิด และถ้าเศรษฐกิจในชีวิตจริงตึงมือ ปากท้องจะกลับมาทวงบัลลังก์ สุดท้ายการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ใช่การเลือกพรรคแต่คือการเลือกอารมณ์ของประเทศ ใครที่เบื่อโครงสร้างเก่าและอยากเปลี่ยนแบบชัดๆ ก็ไปส้ม ใครที่กลัวความวุ่นวายและอยากได้ผู้นำเด็ดขาดคุมเกมก็ไปน้ำเงิน ใครที่ยังหวังเรื่องปากท้องและผูกพันกับแบรนด์เดิมก็ไปแดง แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกด้วยความหวัง ความกลัวหรือความหิว อย่าลืมว่าอำนาจจริงอยู่ที่บัตรเลือกตั้งในมือเรา 8 กุมภาพันธ์ไปใช้สิทธิ์ให้ครบนะครับ เพราะคนที่ไม่ไปเลือกตั้งเท่ากับยอมให้คนอื่นเลือกอนาคตแทนเรา แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าโค้งสุดท้ายนี้ ส้ม น้ำเงิน แดง ใครจะเข้าเส้นชัย คอมเมนต์คุยกันได้เลยครับ แต่อย่าลืมคุยกันแบบสุภาพนะครับ และถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดบทวิเคราะห์การเมืองแบบเล่าให้เข้าใจง่ายๆ ในทุกประเด็นร้อนครับ